เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่กับรายการ Suvit TV นะครับรายการคนที่ดูคลิปเราอยากเล่นนะครับกลับมาเช่นแล้วนะครับ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปนานนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าพอดีว่าผมอะไปทำธุระนะครับก็ อ่าหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าไปทำธุระอะไรก็ไปทำธุระในเมืองฮะก็เป็นช่วงที่ เราหลายๆคนเขาไปเลือกตั้งกันเนาะนะครับผมก็ไปช่วยงานเขา นะครับโอเคมาต่อกับ Zetria เช่นเคย นะครับ part ที่แล้วเรา อ่า เล่นไปอันนี้เนาะอันนี้ผมกลับมานี่ก่อน อันนี้เป็นเนี่ยจำจำเกรดนี้ไม่ได้ อ่า เออนะกด E ใช่ไหมกด E level part ที่แล้วเราเล่นไป อ่าอันนี้เนาะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเลเวลที่สามนะครับ ก็วันละคลิปฮะ วันละคลิปเนาะเผื่อจะไม่มีอะไรเล่น นะครับโอเค quest นี้เราไม่รู้ด้วยว่ามันทำอะไร โอเค มาต่อกันเลยฮะอันนี้คืออะไร โอ้ย โอ้โห โอ้ยิงไม่ได้ด้วย โอ้ยิงไม่ได้อ๋อ โอเค อ่า reset level โอเค อ๋อ โอเคโอเค get ละ โอเค สองสาม โอเคข้างบนไปไม่ได้ โอเค โอเคแสดงว่าเราต้องมาอันนี้จะ อันนี้ขึ้น อ๋อโอเค ขึ้นอันนี้ลง อันนี้คืออะไร โอ้โหชุด อันนี้คือกระสุนโอเค เอ่อ เอาบอกเขาว่า โอเคตรงนี้คือตรงนี้ใช่ไหม สักครู่ อันนี้คือประตู เฮ้ยเตะนอกเตะได้โอเค <laughs> ลองเชิงเกมแล้ว โอเคขึ้นได้ โอเคเตะไม่ได้จะจะอันนี้สักหน่อย เดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มีอะไร อะไรวะนั่นน่ะ สองสาม อันนี้คืออะไร อันนี้ โอ้ มี ควันผิด โอเค ไปไม่ได้ โอ้พี่ นี่คืออะไรเนี่ย จะ โอ้จะ โอ้ยิงอันนี้ไม่ได้เลย โอเค โอเค ยิงผ่านตรงนี้ก่อน ผมเห็นทางไป ชึบ ชึบ โอเค มีทางซ่อน มีทางซ่อนก็ต้องมีกระสุนเหรอวะ โอเค ต้อง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า อ่า สอง part ที่แล้วผมไม่ได้บอกนะว่ามันมีอัปเกรดปืนไหม มีอะไรอัปเกรดไหม ไม่มีฮะ อันนี้ต้องการคีย์การ์ดสีเหลือง แต่ละเวลมันซับซ้อนใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค มาให้แบกคนจริงๆด้วย โอ้ยตายแล้ว ซับซ้อนแน่นอน โอเค ซับซ้อนแน่นอน เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอ่อ คิว มานี่ ตรง ไหนวะ ที่เป็นคน ผมต้องอันนั้นก่อนสินะ แป๊บนึงนะ ต้องอันนี้ก่อน โอเค โอเค ลงตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ โอ้ แล้วมึงทำอย่างนี้ ต้องเสีย อื้อหือ โอเค มาตรงนี้ใช่ไหม ฟึบ เราลงตรงนี้เหรอ ผมแต่ประเด็นคือเราต้องไปข้างบนนะ เออ เราต้องไปข้างบนฮะ อืม ต้องหาที่มันเป็นสี่สิบสี่เหรอ โอเค แล้วผมต้องหาคีย์การ์ดใช่ไหม ไม่มี คีย์การ์ดมันอยู่ตรงไหนวะ ชิบหายละ เดี๋ยวครับตรงนี้ก็ไม่มี จะไม่ได้เล่นนานก็ต้องขอไปนะครับ แล้วก็ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย โอ้ อืม อืม โอเค ในคีย์การ์ด เจอแล้ว แล้วมีทางซ่อนนี่คืออะไร โอ้ What the fuck Test subject มี อันนี้แล้วเหรอ โอเค ช่างมัน เราได้คีย์การ์ดแล้วเราต้องรีบกลับไปฮะ อาจจะซับซ้อนหน่อยเนาะ part นี้ อ๋อ ตรงไหนบ้างวะเนี่ย เดินให้ทั่วก่อน ไม่มีละ มาตรงนี้ใช่ปะ เออ ผมต้องเอานามาที่ปลอดภัยตรงนี้ก่อน เพื่อมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ให้นางอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมก็มาตรงนี้ใช่ปะ ไม่ใช่นี่คือได้อันนั้นเลยนะ โอ้ใช่จริงด้วยต้องกลับ วน โอเค ตรงนี้สามสามโอเคตรงนี้สินะ โอเคเคลียร์ โอเคเปิดเรียบร้อย แต่ผมต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ ต้องอันนี้ขึ้นใช่ไหมป๊อปโอเค อันนี้ฮิวใช่ไหมโอเคฮิว
<laughs>
โอเคฮิวนำซ้ำ แล้วผมก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
Let's go.
อันนี้คืออะไรวะ โอ้ยชิบ จะไปอืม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  โอ้โห อืมอืมอืม อืม โอเค กระสุนน่าจะ นั่นแน่นอน อ๋อต้องแบกเจ๊แกมาตรงนี้ โอเคเก็ตละ แต่แต่แต่ ผมจะหา ชิ้นส่วนในนี้ด้วยฮะ มันจะมีชิ้นส่วนอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดผมอันนี้ปุ๊บถ้าผมสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวสักครู่นะผมสังเกตก่อน อ๋อนี่ไง เจอละมันอยู่ใกล้ๆกัน ได้ของพอดี จับสาวได้แล้วโอเคมันอยู่ข้างๆกันเลยฮะ โอเค แสดงว่า part นี้ มีเพียงเท่านี้นะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่ นะครับคลิปหน้า <laughs> Reset to